สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ขบวนยานเกราะของรัสเซียนั้นได้เข้ามาโจมตียูเครนในบริเวณตอนบนของเมืองอาฟดิอีฟกาอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม ทางการของยูเครนนั้นก็สามารถทำลายขบวนรถถังยานเกราะดังกล่าวของกองทัพรัสเซียได้ ส่วนการรบในพื้นที่อื่นๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการบุกอย่างบ้าคลั่งและไร้สติของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดิอีฟกาก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นได้ส่งขบวนรถถังยานเกราะเข้ามาบุกกองทัพยูเครนบริเวณตอนบนของเมืองอาฟดิอีฟกาอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมขบวนรถถังอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมขบวนยานเกราะของรัสเซียดังกล่าวนั้นก็ถูกทางการของยูเครนทำลายเสียหายอย่างยับเยินเลยครับซึ่งลักษณะทั่วไปของการสู้รบกันในเมืองนี้กองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะสะสมกำลังเอาไว้บริเวณตอนบนของเมืองอาฟดิอีฟกาเพื่อที่จะพยายามบุกตัดหลังและยึดเขตอุตสาหกรรมของยูเครนให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมด้วยชัยภูมิที่เหนือกว่าของยูเครนที่พวกเขานั้นได้อาศัยตึกรามบ้านช่องต่างๆเป็นที่กำบังทำให้ยูเครนนั้นมีความได้เปรียบในการรบและยุทธวิธีการรบของกองทัพรัสเซียนั้นก็มักมาในรูปแบบเดิมๆจึงทำให้กองทัพรัสเซียเสียหายหนักทุกครั้งที่ส่งกองกำลังขนาดใหญ่เข้ามาบุกยูเครนในเมืองอาฟดิอีฟกาครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมกองทัพรัสเซียนั้นจึงบุกเมืองนี้ไม่เข้าสักทีทั้งที่กองทัพรัสเซียก่อนการโจมตีนั้นก็จะมีการระดมยิงทั้งปืนใหญ่สนามระบบจรวดหลายลำกล้องและในบางครั้งนั้นก็จะมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ KA-52 เข้ามาแจมด้วยซึ่งก่อนบุกรัสเซียก็ได้ปูพรมเข้ามาหนักมากๆเช่นกันนะครับซึ่งเหตุผลที่รัสเซียบุกไม่เข้านอกจากที่จะมีกับระเบิดและโดรนของทางยูเครนแล้วแอดมินก็คาดว่ายูเครนน่าจะทำการดัดแปลงฐานที่มั่นแบบแข็งแรงมากเพราะว่ายูเครนนั้นได้ทำการรบกับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนโดยรัสเซียมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วครับดังนั้นแอดมินเชื่อว่าในเมืองนี้ยูเครนก็น่าจะมีอุโมงค์มีฐานหลบภัยที่มั่นคงแข็งแรงอย่างแน่นอนครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือกองทัพอากาศของทางรัสเซียนั้นไม่ค่อยที่จะมีบทบาทเพราะว่าก็ต้องระวังระบบป้องกันภัยทางอากาศของทางยูเครนที่ได้รับมอบมาจากทางตะวันตกซึ่งพวกมันนั้นก็ได้สอยเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียไปมากแล้วสิ่งนี้จึงทำให้กองทัพรัสเซียนั้นมักไม่ค่อยประสบผลสำเร็จในการรุกไปยังเมืองต่างๆครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมสำหรับการรบกันที่เมืองบักมุตนั้นก็มีการผลัดกันยึดนะครับโดยการรบกันทางตอนใต้ของเมืองนี้ยูเครนก็สามารถรุกคืบได้เล็กน้อยบริเวณหมู่บ้านคลีชีฟยาส่วนกองทัพรัสเซียนั้นก็สามารถตีสวนขึ้นมาบริเวณหมู่บ้านคูเดียมิฟกาได้เล็กน้อยเช่นกันครับ ซึ่งระหว่างการโต้กลับของปีที่แล้วก็ถือว่ายูเครนนั้นสามารถกลับมายึดเมืองบักมุตได้มากพอสมควรนะครับสิ่งนี้ทำให้ความพยายามของกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่สูญเปล่าไปในที่สุดครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 2 มกราคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 810 นายรถถัง 7 คันยานเกราะ 13 คันรถขนส่งทางการทหาร 35 คันปืนใหญ่สนาม 49 กระบอกโดรน 53 ลำระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบขีปนาวุธ 1 ลูกและระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยทางยุโรปและอังกฤษนั้นพวกเขาได้เตรียมที่จะสนับสนุนยูเครนต่อไปหากว่าทางการสหรัฐนั้นอาจจะยุติการช่วยเหลือยูเครนหรือว่าลดการช่วยเหลือยูเครนลงในปีหน้าซึ่งพวกเขานั้นก็มีเป้าหมายที่จะขัดขวางไม่ให้ปูตินนั้นชนะสงครามยูเครนอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยนั้นก็ได้กล่าวว่าหากยูเครนขาดการสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วโอกาสที่ทางการของยูเครนนั้นจะสามารถทำ counter offensive ได้อีกครั้งก็มีน้อยมากๆแล้วครับการรบส่วนใหญ่ของทางยูเครนก็น่าที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับและคอยใช้อาวุธระยะไกลคอยยิงทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุดต่อไปครับส่วนทางอังกฤษนั้นก็ได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมว่ารัสเซียเองก็เช่นกันพวกเขาก็ไม่ได้มีศักยภาพที่มากพอที่จะทำการรุกครั้งใหญ่เข้าไปโจมตีกรุงเคียฟได้ทำได้แต่เพียงรักษาพื้นที่ที่ยึดเอาไว้มาได้ก่อนหน้านี้เท่านั้นครับต่อมานะครับคุณผู้ชมประเทศนอร์เวย์นั้นก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาจะสนับสนุนยูเครนต่อไปโดยเฉพาะพวกเขานั้นจะส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศมาให้กับประเทศยูเครนเพิ่มเติมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของยูเครนนะครับเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพรัสเซียนั้นก็ได้โหมโจมตีทางอากาศต่อประเทศยูเครนอย่างหนักซึ่งก็คาดว่าปัจจุบันนี้ขีปนาวุธที่ใช้ต่อต้านภัยทางอากาศของยูเครนนั้นก็น่าที่จะลดน้อยลงไปมากเช่นกันครับสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมสำหรับผลงานการรบที่ผ่านมาของยูเครนในระยะเวลาประมาณ 6 เดือนของปีที่แล้วนะครับถึงแม้ว่ายูเครนอาจจะไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์หลักที่จะแบ่งแยกกองกำลังของทางรัสเซียออกเป็น2ส่วนก็จริง แต่พวกเขาก็ยังสามารถยึดดินแดนกลับมาได้ราวๆ 3-4% ในระยะเวลาประมาณ 6 เดือน ส่วนกองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดดินแดนของยูเครนไปได้ ราวๆ 20% ในระยะเวลาประมาณ 2 ปีนะครับ ส่วนสาเหตุหลักๆที่กองทัพยูเครนยังไม่สามารถยึดดินแดนกลับคืนมาได้มากนักนั่นก็อาจจะมาจากที่พวกเขานั้นยังขาดกองกำลังทางอากาศที่จะมาคอยคุ้มครองและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินให้สามารถรุกไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งในปีที่ผ่านมายูเครนก็ได้กระจายกำลังกันบุกไปในหลายๆพื้นที่และแอดมินก็คิดว่ายุทธวิธีของยูเครนนั้นก็ถูกแล้วนะครับดีกว่าทุ่มกำลังเป็นจำนวนมากรุกไปยังจุดเดียวไม่อย่างนั้นแล้วหากว่ายูเครนแหลมเกินไปก็อาจจะถูกกองทัพอากาศรัสเซียเข้ามาบดขยี้ก็เป็นไปได้ครับและถ้าหากว่าเรามองไปที่กองทัพรัสเซียพวกเขาก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จอะไรเลยเช่นกันครับเพราะว่าปีที่ผ่านมากองทัพรัสเซียก็สูญเสียไปเยอะโดยเฉพาะที่เมืองอาฟดิอีฟกาถือว่าที่นี่เป็นสุสานรถถังของกองทัพรัสเซียเลยก็ว่าได้ส่วนการยึดเมืองต่างๆนั้นกองทัพรัสเซียก็ไม่ประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นที่เมืองบักมุตเมืองคูเปียนเมืองอาฟดิอีฟกาแต่ว่าในมาลินกานั้นก็ถือว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองแห่งนี้ไปได้ในระยะเวลาถึง2ปีอย่างไรก็ตามเมืองนี้ก็มีระยะห่างเพียงแค่ 3.3 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ก็เรียกว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็ไม่สามารถยึดได้แบบเต็มปากเต็มคำเพราะว่ากองทัพยูเครนก็ยังคงปฏิบัติการรบอยู่ในเมืองนี้เช่นกันครับ ส่วนประการที่2แอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธระยะไกลให้กับยูเครนค่อนข้างช้านะครับโดยเฉพาะระบบจรวดหลายลำกล้องสิ่งนี้ทำให้กองทัพรัสเซียนั้นมีระยะเวลาในการเตรียมตัวในการสร้างฐานที่มั่นแข็งแรงซึ่งฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียนั้นก็มีการสร้างกันแบบ3ชั้นประกอบไปด้วยฟันมังกรแลนด์ไมน์แล้วก็สนามเพลาะนะครับสิ่งนี้ทำให้ยูเครนโต้กลับได้ยากมากขึ้นนอกจากนี้อาวุธระยะไกลที่ทางสหรัฐส่งให้ยูเครนนั้นก็ไม่ได้ส่งตัวเต็มมาซึ่งขีปนาวุธแบบ ATACMS ที่ทางการสหรัฐส่งให้ก็เป็นบล็อกวันมีระยะยิงเพียงแค่150 กิโลเมตรเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับกองทัพรัสเซียไม่น้อยแต่แอดมินก็เข้าใจสหรัฐนะครับเพราะว่าสหรัฐนั้นก็เป็นประชาธิปไตยดังนั้นการส่งมอบอาวุธต่างๆก็ต้องมีการพิจารณาผ่านสภาหลายขั้นตอนสิ่งนี้ทำให้การส่งมอบอาวุธอาจจะล่าช้าออกไปบ้างก็เป็นอะไรที่พอเข้าใจได้ครับส่วนขีปนาวุธระยะไกลที่เป็นตัวเต็มนั้นก็ได้มาจากอังกฤษและเยอรมันนะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบ Storm Shadow มีระยะยิงราวๆ 250 กิโลเมตรสิ่งนี้ทำให้กองทัพยูเครนนั้นประสบผลสำเร็จในการผลักดันกองทัพรัสเซียให้ออกไปจากแหลมไครเมียให้ออกห่างจากทะเลดำให้มากที่สุดซึ่งกองทัพยูเครนนั้นก็ได้ใช้อาวุธชนิดนี้ทำให้กองทัพรัสเซียเจ็บแสบมาแล้วหลายครั้งครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายกองบัญชาการกองเรือทะเลดำการโจมตีท่าเรือเซวัสโทโปที่สามารถจมเรือดำน้ำและเรือรบอื่นๆของกองทัพรัสเซียได้อย่างมากมายครับ ซึ่งสิ่งนี้แอดมินก็มองว่าสำคัญมากนะครับ การปกป้องเส้นทางเดินเรือของยูเครนในบริเวณพื้นที่ของทะเลดำนั้น ถือว่าเป็นการปกป้องเส้นเลือดใหญ่ ดังนั้นสิ่งนี้ก็จะทำให้ยูเครนนั้นสามารถส่งออกสินค้าของตนเองไปยังประเทศต่างๆ และยังสามารถใช้เส้นทางเหล่านี้ขนส่งอาวุธมาให้ยูเครนทำการต่อต้านกองทัพรัสเซียในอนาคตได้อีกต่อไปครับ และสำหรับการทำ Counter Offensive ของกองทัพยูเครนในปีที่แล้วนั้น ภาพรวมแอดมินมองว่าไม่ขี้เหร่นะครับคุณผู้ชม ยูเครนนั้นสามารถรุกในพื้นที่บริเวณของโอลิครีฟได้มากพอสมควร และสามารถขับไล่เรือรบของกองทัพรัสเซียให้ออกห่างจากทะเลดำได้ สิ่งนี้ถือได้ว่ายูเครนนั้นประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแล้วสำหรับกองทัพเล็กๆ กองทัพที่คอยปกป้องเสรีภาพของตนเองครับ และสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ